aladin ก็มาแปลกอีกแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> อยู่ดีๆก็เอ่ยถึงอะไรนะครับ เกิดขึ้น ตั้งอยู่และก็ดับไป โอ้มันเป็นเหมือนกับ ทุกสรรพสิ่งนี้นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วก็ บางอย่างมันก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับค่อยๆเปลี่ยนมันจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมครับ แม้กระทั่งสายลมนะครับสายลม นะครับสายลมใน ธรรมชาติของเรานะครับมันมีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ ในตัวของเรามันก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับเราก็ใช้ชีวิตอย่าง ไม่รู้ตัวเลยครับโอ้โห พอเราได้เรียนรู้อย่างนี้นะครับพอเราได้เรียนรู้นะครับ เราก็จะเริ่มนะครับเริ่มมีความรู้สึกนะครับ มีความรู้สึกว่า พอเรารู้ในธรรมชาติเนี่ย เราก็จะเริ่มมา สรรสร้างนะครับสรรสร้างสิ่งที่เราได้มานะครับมาอยู่ ในธรรมชาติในที่ที่เราอยู่แหละครับ aladin ก็ได้ปรับนะครับปรับแล้วก็ เหมือนกับเราเป็นส่วนหนึ่ง โอ้โหสายลมดูนะครับโอ้โหสายลมพัดนะครับ นี่แหละครับธรรมชาติเนี่ยโอ้โหดูนะครับ เหมือนกับรู้ว่าสิ่งที่ aladin นะครับ กำลังจะทำเนี่ยจะช่วยนะครับ เหมือนกับช่วยโลกของเรา ให้มีอากาศบริสุทธิ์นะครับ เป็นสิ่งที่ธรรมชาตินี่เข้าใจนะครับเข้าใจ aladin เข้าใจว่า aladin เนี่ย กำลังที่จะแต่งแต้มสีสัน ในบริเวณสิ่งแวดล้อมของเราเลยครับ ให้เป็นสีเขียวเลยครับโอ้โห นี่ครับมันเป็นเหมือนกับ ไอเดียของเรามันก็จะเกิด ในการที่เราจะเหมือนกับ aladin ก็ได้สร้างเหมือนกับ ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อนะครับเพื่อบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ มันก็จะเป็นความหมายของตัวของมันเองแหละครับ วันนี้ aladin ก็โอ้ มาแนวแปลกเลยครับโอ้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่และก็ดับไปแล้วครับโอ้ ก็บางทีก็ ขำๆนะครับ ก็จับแก่นใน Net Zero แล้วครับโอ้เป็นแก่นของมันเลยครับโอ้ Net Zero วิถีพึ่งพิงธรรมชาตินี่แหละครับโอ้ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับบางทีก็ขำๆเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเขาเรียกอะไรครับ คิดถึงนะครับคิดถึงโอ้โห สวัสดีครับ